อะไรอ่ะ ที่ สวยมากตรงนี้เดี๋ยวป๋องเอาให้ดู
Sempre quello che facevano avanti, quello
นะเป๋าใหม่นะ กุหลาบขาวน้องชาแนล ชาแนล นี่ค่ะ ผูกโบไว้ละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปทำพาสปอร์ตกันนะคะ บอกนัดสถานทูตไว้ สิบเอ็ดโมงค่ะ ก็พาสปอร์ตหมดตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วนะ แล้วทีเนี้ย ป๋องคิดว่าจะจะรอให้สถานการณ์โควิดเขาดีก่อน แล้วค่อยกลับไปทำเมืองไทย แต่ว่าดูทรงแล้วคงจะไม่ใช่เร็วๆนี้แน่ๆ ก็ ไปทำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เพื่อได้กลับบ้านฉุกเฉินเนาะ
A few moments later.
Fondo. Io ce l'ho tutto lì al cento per cento,
ตอนนี้ป๋องทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะคะ แวะไปหาเพื่อนมาเรียบร้อยแล้วด้วย เขา ซื้อไวน์มาฝากด้วย
ce l'ho tutto al cento per cento, capito?
ให้ดู
Non ho preso niente.
ไวน์อร่อย
Dico, vabbè, non, non, non c'ho, non c'ho problemi, dico, adesso, dico, quindi non
อุ้ยอุ้ยเรา
sta lì, insomma,
เราจะผ่านเอ่อ
capito?
Io
อะไรอ่ะ ที่ สวยมากตรงนี้เดี๋ยว
sempre quello che facevano
Ma sì,
ป๋อง
avanti,
นี่มัวแต่โม้เกือบให้ดูไม่ทัน
cioè ho fatto quello che mi ha
io,
ตรงนี้ จะเป็น
detto lei.
io per esempio qua c'è il gruppo dei pensionati, quello dove sono iscritto io, e praticamente pure loro ti danno tutti i consigli, tutte le cose, quello che devi fare, quello che non devi fare, capito?
เมือง เก่า แต่โรมเขาก็เป็นเมืองเก่าทั้งเมืองเนาะ โอ้โอ้ เบาๆหน่อยตา
Sì, io pure qua le-
แฟน คุยกับน้องชายเขาอยู่นะคะ
È importante perché
leggo, però, però
ตรง นี
se no
siccome ci sono
้
non, non
due o tre,
เอ่
parli con nessuno.
อเรียกว่า
da noi ci sono due o tre fondi, capito?
เปีย ซาริปูปิ
Perché io per esempio facevo parte del fondo Banca di Roma,
กา น่าจะริ ปูปิกาไหมอ่ะ
ex, eh, no,
ตรงนี้ก็จะ
Sì,
eh, ex Banca di Roma, qualcuno invece
เป็นสถาน ที่สำคัญแล้วก็ดังอีกที่หนึ่งนะคะ
è Bank, eh,
ข้างในอ่ะ
eh, qualcun altro, insomma, ci sono vari tipi di fondo, alla fine non capisco mai di che si sta parlando.
เขาก็ จะมีน้ำพุ เห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะ เป็นประตู ทางเข้าเขานะ เนี่ยค่ะ ข้างในเนี่ยก็จะสวย
Eh, così, quello, prima devi andare a parlare con qualcuno, capito, di questi qua, dell'associazione, che loro sono un qualche cosa su un fondo che magari te,
หมดละ เดี๋ยวป๋องจะ เก็บ
No, io quello
te rende qualche
ภาพ
dicevo, volevo
cosa.
โรมให้ด
aprire detto a fare.
ู เรื่อยๆนะคะ
So,
ก็ตรงนี้เราก็จะไปผ่าน
Mm. Buoni fruttiferi. Loro.
โซนของ
Sì.
วาติกันค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทางที่จะไปเขาจะ เขาจะ ผ่าน
Vabbè.
ผ่านอะไรอะวาติกันไหม
Un libretto a Fabio perché io.
นี่ วันนี้หลังจากเสร็จทำพาสปอร์ตแล้วนะ เราจะเอาน้องกระเป๋า ไปส่งให้เจ้าของใหม่กันค่ะ มี ใบนี้เป็นหลุยส์วิตตอนนะ เป็นกระเป๋าสะพาย พอดีเพื่อนฝากขายค่ะ นี่น้องมาพร้อม กับถุงผ้า อุปกรณ์ครบค่ะถุงผ้า แล้วก็อะไรอะใบเสร็จรับเงิน สวยนะใบเนี้ย เล็กๆค่ะ น่ารัก เห็นไหม มือสองแต่ใหม่อยู่เลย สวยมาก ต้น แล้วก็มีอีกใบหนึ่ง นอนอยู่ตรงนี้ อันนั้นเป็นถุง ถุงน้องหลุย แล้วก็นี่ใบนี้ ใบนี้เป็นกระเป๋าใหม่นะ กุหลาบขาวน้องชาแนล ชาแนล นี่ค่ะ ผูกโบไว้ละ ก็ให้เจ้าของเขาไปแกะเอาเอง น้องเป็นกระเป๋า กระเป๋าสตางค์ทรงยาวมีซิปนะคะ ส่วนใบนี้ของแม่เอง ใช้มาหลายปีแล้ว จุมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่กัน ตอนนี้ก็ขับรถผ่านในเมือง เก็บภาพมาให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวดูข้างหน้าสิ อันนี้เป็นใจกลางกรุงโรมเลยนะทุกคน ถนนเส้นนี้ก็จะผ่านเปียซาเวเนเซียค่ะ ก่อนเจอรถทหาร กรุงเก่าจริงๆเลยนะ มีแต่โบราณสถานแบบ สวยๆทั้งนั้นเลย ถนนก็เป็นอิฐบล็อกโบราณนะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวอะค่ะ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยอากาศดีมาก มาเดินเล่นกัน อันนี้ก็เป็นโบราณสถาน
Questa è un po' della verità.
ในนี้จะมี ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะ ป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ